ครับ สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียว หัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ คือเก่าคือหลังครับ คนกับป่ามาพ้อพี่น้องคือเก่าคือหลัง ทางช่อง YouTube นะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ ประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมา คือมื้อนี้ผมว่างก็เลยได้มาเบิ่งต้นไม้แล้วก็เอาไดโวนะครับ ไดโวจุ่มลง ได้ปั๊มจุ่มนะครับ จุ่มลงสระ พร้อมกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ต่อสายยางมาหดต้นไม้นะครับ เพื่อให้มันรอด เพราะว่าการปลูกต้นไม้ปีแรกต้องหดนะครับ อีกอย่างดินตรงนี้ก็เป็นดินแบบว่า ดินก้นสระนะครับ ขุดขึ้นมา แห้งแล้งนะครับ แห้งแล้ง มีน้ำอยู่แต่ว่าข้างบนนี่แห้งนะครับ ก็เลยต้องมาหดไว้นะครับ เพื่อครั้งแรก ครั้งสองผมจะเอาอันเฟืองมากบนะครับ กบหลุม เริ่มเหี่ยวแล้วครับนี่ เหี่ยวเพราะว่าข้างๆนี่เป็นต้นยูคาของฝั่งพี่น้องทางพุ้นเพิ่นปลูกนะครับเนาะ ปีนี้เพิ่นบ่ได้เข้าครับ บ่ได้เฮ็ดนา เพราะว่าน้ำท่วม น้ำมาแต่ปีแรกเลย ทีแรกเลยบ่ได้หว่านข้าวนะครับเนาะ ผมบ่ได้เฮ็ดนา ผมเลยปลูกต้นไม้ ต้นตะเคียนณรงค์นี่เป็นต้นของเพิ่นครับ เพิ่นปลูกไว้ ผมก็เลยปลูกออกห่างมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ต้นตะเคียน ต้นยางนานะครับ เพราะว่าหม่องนี้เป็นพื้นที่น้ำท่วม แต่ปีนี้น้ำบ่หลาย แต่ว่าน้ำมาตลอด แต่น้ำบ่หลายคือปีกายนะครับ ก็เลยได้มาหดต้นไม้ไว้เพื่อเอาฟางมากบนะครับ จะเอาเฟืองมากบมื้อหลังนะครับเนาะ มื้อหลัง มื้อนี้คือสิหดให้มันชุ่มไปก่อนนะครับ เพื่ออย่าให้มันตายนะครับเนาะ ต้นใดตายก็เอามาสามนะครับ เพราะว่ามีน้ำ ระบบน้ำมีนะครับ น้ำสระหลาย เป็นระบบน้ำที่ เป็นหยังล่ะ ได้ตลอดปีนะครับ เบิ่งๆนะครับ น้ำสระ สระสองลูกนี่ครับ คลองใส่ไกลอีกนะครับ หลาย ของหม่องนี้ผมปลูกมะพร้าวนำนะครับเนาะ แต่ฝั่งโซนนี้ปลูกเป็นต้นไม้ป่าครับ คันบ่เฮาบ่หดไว้ คือสิบ่รอดนะครับเนาะ คือสิตาย เดี๋ยวผมจะขนฟางก้อนมาอัดฟางไว้แล้วนะครับ ขนฟางมา เอาเฟืองมาคลุมนะครับ คลุม แล้วก็สิปักหลักเฮ็ดฮั้ว เพราะว่าแถวนี้เขาปล่อยงัวปล่อยควายครับ ปล่อยสัตว์เลี้ยง ปักหลักเฮ็ดฮั้วไว้เพื่อกัน แล้วก็กันงัวนะครับ แล้วก็สิเอาต้นกล้วยมาปลูกไว้นะครับ เพื่อต้นกล้วยนี่กันงัวได้นะครับ เพราะว่าเขาเกรงใจต้นกล้วย ส่วนมากเขาบ่เกรงใจต้นไม้นะครับ ผู้ที่มาเลี้ยงงัวก็เกรงใจต้นกล้วยนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยนี่เห็นโดดเด่นนะครับ แต่ต้นไม้เขาบ่สนใจ เขาผูกใส่เลยนะครับ ผูกงัวผูกควายใส่นะครับ เลยต้องปรับกลยุทธ์ใหม่ เอาต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยง เป็นกันชนนำนะครับ เขาย้านต้นกล้วย <laughs> ผมบอกว่าต้นกล้วยต้นละ 500 เขาก็ย้านนะครับ แค่นี้เนี่ย คงสิฮู้เรื่อง แต่ผมสิเอาปักหลักซื่อๆนะครับ บ่ได้เฮ็ดฮั้ว อ่ะ มาหดน้ำกันครับผม ครับ สำหรับการปลูกไม้ของผมก็คือขุดเป็นหลุมครับ เป็นแอ่ง เป็นกระทะลงสิครับ เป็นแอ่งกระทะ เวลาถ้าเราใส่น้ำมันก็สิอยู่นะครับ อยู่ได้หลาย สิเป็นอาทิตย์หรือเกือบครึ่งเดือนครับ 10 มื้อครับ ค่อยมาหดอีกก็ได้ ทุกหลุมนะครับ ต้องเฮ็ด แต่หลุมน้อยหลุมใหญ่ แอ่งน้อยแอ่งใหญ่นะครับ บางเทื่อบ่มีแอ่งหลายก็เอาน้ำเลยเจาะครับ เจาะมันเป็นฮูลง มันก็สิซึมลงไปข้างล่างเองนะครับ ตะไคร้ก็หดไปนำ เพราะว่าเป็นฮ่ม เป็นปุ๋ยในเฮาต่างหากนะครับ ตะไคร้นี่ ตัดใบมันมาคลุมนะครับ โดยที่บ่ต้องใส่เฟืองก็ได้ บางหลุมก็ดินกลบถมแล้วนะครับ ก็เลยมันต้องเจาะฮูใหม่ เห็นเป็นแอ่งเป็นหลุมไว้นะครับ เพื่อมันใส่น้ำได้หลายๆ ลงลึกๆ ฮอดราก นี่ครับ การปลูกไม้ป่าที่ว่าเพื่ออนาคตหน้าแล้งนำนะครับเนาะ บ่แม่นแต่ปลูกหน้าฝนแล้วก็เฮ็ดเป็นหลุมไว้นำนะครับ บ่แม่นว่าเป็นนูนๆ ไว้นะครับ ต้นตะไคร้ก็หดไปนำ ค่อยๆ ปลูกไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็แล้วเอง เดี๋ยวก็ใหญ่เองนะครับ ปีนี้ปีแรก ก็เป็นการหดต้นไม้โดยที่ว่าต้องดูแลนะครับ บ่แม่นปล่อยให้เทวดารักษาดูแลนะครับ เราต้องดูแลมันตั้งแต่ปีแรก ปี 2 ก็ค่อยปล่อยนะครับ ปี 2 ปี 3 ปล่อย ครับ เป็นคลิปสั้นๆ นะครับเนาะ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกันครับ จากสวนป่าปู่เหลี่ยมนะครับ เป็นสวนป่าผสมผสานระหว่างต้นบักพร้าวหรือบักม่วงนะครับ ผสมผสานกัน กอไผ่ฝั่งพุ้น ไม้ป่าปลูกก่อนมา 2-3 ปีนะครับ อันนี้ปลูกปีนี้ก็ต้องดูแลกันแน่นะครับ ฝั่งพุ้นรู้สึกว่าสิรอดแล้วนะครับ ทั้งไผ่ทั้งไม้ป่า ไผ่บางต้นต้องไปตัดทิ้งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายทำคลิปตัดไผ่ให้ทิ้งนะครับ เพราะว่ามันหลายเกินนะครับ ต้นไม้บ่ใหญ่ครับ ขอบคุณพี่น้องมิตรสหายสายเขียวทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องวสันต์ดาวเทียม หรือว่าช่องคนกับป่าวสันต์ดาวเทียมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ